วันนี้ในที่สุด เมื่อกี้เผลอกดยกเลิกไปช่างมันเถอะ ไอติม ซเวนเส้น 199 บาท 10 ลูก ดูดิ ดูดิ อันนี้ก็จะเป็นรสชาเขียวนะ อร่อยมากให้9วานิลา the best
Yeah.
รสที่แบบอร่อยอยู่ very strawberry หวานเปรี้ยวอร่อย อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเหมือนสตรอเบอรี่ชีสเค้กมั้ง ชีสเค้กดี ต่อไปมาแล้วกินชาเขียวต่อเพราะมันอร่อยมาก คุกกี้แอนด์ครีมโยริมาอะนะตา ไม่เป็นไร เราแยกวานิลาออกมาแล้วเราก็จะมากินอันนี้มะนาวเชอร์เบตกินกับสตรอเบอรี่ อร่อย อร่อย อีปะปิเปปุซีโอชิมงแถวมงนี่ มากินโอโอกัน เดี๋ยวก็จะมากินโอริโอกับวานิลาเป็นคู่ที่ลงตัว เน่สตรอเบอรี่ โอ้ยปาก เมนูที่สั่งมาทั้งหมด อุ้ยเฮ้ยมีบราวนี่นูเทลล่าด้วยไม่กินงูของเขาจะมากินอันนี้อะไรอะ Midnight Brownie กินกับโอริโอกัน SOS ถั่วติดฟันเอ้ยเลย แล้วก็แล้วมีความเปรี้ยว บวกไหม ไม่ ลบก็พอมั่ว เป็นความสุขที่หาได้ในประเทศไทยต้องไปญี่ปุ่นก็กินได้ครับ ไม่เคยกินไอติมกล้วยอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนแล้วพอมากินแล้วมันก็แบบเอ้ยมันก็อร่อยดีนะ เป็นเวลา ตั้งกล้องไว้ตรง
หรือเปล่า แต่สุดท้ายก็โดน
ไม่ดูฟีดตัวเอง โอ้เธอหลักเต็มบ้าหมาป่าเดียวดายพี่พร้อมจะล่า ไม่เอาที่เอาที่ไหนนี้ก็ไม่เอา ดีต่อใจ เออ โอ้ย อันแรกผมได้ quest จีบท่านประธานสายบัวกดเข้าไปคือแบบชอบอ่ะเดี๋ยวแชร์ไปให้ดีกว่า มูจืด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  นี่กดใจเก็บทุกตอนนะเนี่ย นี่ไม่ใช่ มะนาว ลูกพี่จาง นานี่กาสกี ช็อกโกมินโตโยริโมอะนะ บวกไหม ไม่ ลบก็พอมั่ว อายุจา ไฮ นานี่กาสกีสตรอเบอรี่บลูเฟรเวอรี่อะนะตา กิจา ไฮ นานี่กาสกีคุกกี้แอนด์ครีม อ๋อฮะ กินชาเขียว You and me ลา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 ดูซิกจูฮะกุกกุกนะ มาดูโบกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นโบ